ใหม่ นะคะ ไปในชุดเครื่องมือนะคะ แล้วเราก็เลื่อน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 ไป เลื่อนไปเรื่อยนะ เสร็จแล้วเลื่อนหาคำว่า เอ็ม ซี เอ็น เห็นไหมคะ เนี่ย แล้วมันก็จะมีรายชื่อบริษัทขึ้นมานะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ ไปที่ TikTok Studio นะคะ TikTok Studio เนี่ย แล้วมันก็จะมีชื่อบริษัทขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม นะคะ มันจะมีชื่อบริษัทขึ้นมานะคะ ทุกคนก็ต้องไปไปดู พิมพ์ริพายก็มีนะ พิมพ์ริพายอ่ะ พิมพ์ริพายก็มีสังกัดนะเนี่ยครูใจอ่านชื่ออยู่ที่อ่านออกนะ นอกนั้นครูใจไม่รู้จัก มันจะมีรายชื่อบอกนะคะ มันจะมีรายชื่อบอกในเนี้ยนะคะ แต่ว่า ครูใจเห็นแต่พิมพ์ริพายแล้วก็ใครอ่ะ วินวิน เออ วินวิน เนี่ยวินวิลเลียมเนี่ยก็มี นะคะ วิลเลียมก็มีนะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปตัดสินใจเอง แต่ว่า ที ซี เอ็น เนี่ยเขายังไม่เอาขึ้นมานะคะ ที ซี เอ็น น่ะเขายังไม่เอาขึ้นมา เพื่อนๆใครที่อยากจะเข้าไปดูอะเดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่ง อ่ะอยากจะเข้าไปดูนะหนึ่งไปที่หน้าโปรไฟล์ตัวเอง แป๊บนึงนะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ตัวเอง นะคะ แล้วไปที่คำว่า TikTok Studio เสร็จแล้วเห็นไหมคะ TikTok Shop Creator ดูรายละเอียด เสร็จแล้ว ไปที่ชุดเครื่องมือกดสามเหลี่ยม เสร็จแล้วมันจะมีขึ้นมา หาไปคำว่าร่วมงาน เอ็ม ซี เอ็ม ร่วมงาน เอ็ม ซี เอ็น นะคะ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องไปดูเองเนาะไปตัดสินใจเอง ถ้าเขาดูแลเราดี นะคะ เราก็อาจอยู่กับเขา แต่ครูใจขอแนะนำนะ ว่าเราอะต้องไปอ่านสัญญาให้ให้ดี ในเนี้ยมันยังไม่ได้ลง ที ซี เอ็น นะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาคงจะลงอะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะเข้าก็ตัดสินใจเองนะคะ อ่ะโอเค ทำไมพาครูใจพูดไปนอกเรื่องกันหมดเลยอะเรามาพูดเรื่องการไลฟ์สดเนี่ยข้อเนี้ย เราพูดถึงการไลฟ์สดกันอยู่นะอ่ะพอละ รายได้เยอะแล้วทีนี้ทุกคนเห็นยังมันเยอะมากเลยอะนะคะ แป๊บนึงนะมันเยอะมากนะคะครูใจขออนุญาตพูดตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวไม่ไม่ทัน ไม่ทันเวลาเดี๋ยวก่อนครูใจจะง่วงนอนแล้วทุกคนก็ง่วงข้อสี่เนี่ยการรับของขวัญจากไลฟ์สด นะคะการรับของขวัญจากไลฟ์สดทีนี้ทุกคนเห็นยังว่า แค่ครูใจพูดคำว่าไลฟ์สดรับของขวัญเนี่ยมันก็เยอะแล้วเห็นไหม แต่รายได้ใน TikTok ไม่ต้องไปที่ไหนเลย ไม่ต้องไปที่ไหน แค่อยู่ใน TikTok เนี่ยรายได้ก็เพียบแล้วเห็นไหม เนี่ย เนี่ยรายได้ก็เยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆเพื่อนก็เลือกเอานะคะ แต่สิ่งที่คุณแแนะนำคือง่ายที่สุดนะคะ พี่ๆก็มาเลือกตรงเนี้ยของขวัญจากไลฟ์สดพี่ก็ขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่มีข้อแม้เด้อการที่เราจะขึ้นไลฟ์สดค้างอีกแล้วหรอ เนี่ย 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 หรือเปล่า เอางี้มาเป็นของ TikTok เป็นของ TikTok ที ซี เอ็น เป็นของ TikTok อะ สองตัวเนี้ยเป็นของ TikTok แต่อันเนี้ยมันเป็นการไลฟ์สด ไลฟ์สดอ่ะเขียนนี่ค่ะไลฟ์สดไม่มีสินค้า แต่ เอ็ม ซี เอ็น เนี่ย ก็คือไลฟ์สด ปักตะกร้า
เพราะนั้นเพื่อนๆต้องแยกนะคะ เพื่อนๆต้องแยกนะ
ต้องแยก อย่างเนี้ยถ้าเป็น ที ซี เอ็น เนี่ย เพื่อนๆจะได้ครึ่งต่อครึ่ง แต่ถ้า เอ็ม ซี เอ็น น่ะมันขึ้นอยู่กับค่าคอมมิชชั่น
ค่าคอมมิชชั่น อันนี้ต้องไปดูเรื่องค่าคอมมิชชั่น
แต่อันเนี้ยถ้าตีแล้วประมาณก็คือถ้าเราจะเข้าเนี่ยมันก็ประมาณห้าสิบต่อห้าสิบประมาณเนี้ยนะคะไม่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 มากมาย ถึงแม้ว่า TikTok เนี่ยตรงนี้มันจะให้สามสิบห้าสิบห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพอหักหักภาษีภาษีหักอะไรแล้วมันก็เหลือประมาณห้าสิบนะคะพี่พี่เพื่อนต้องคิดเอาเองนะใครดูแลเราดีเราก็เข้านะคะให้เพื่อนๆตัดสินใจเองมันเป็นของ TikTok เหมือนกันเพียงแต่ว่า TikTok อ่ะเขาเขาเรียกอะไรประมาณเหมือนกับเอเจนซี่เหมือนเหมือนสังกัดที่ดูแลดาราเหมือนเราเป็นดาราคนหนึ่งอ่ะเขาคอยดูแลเราอ่ะเท่ากับเราเป็นดาราสมมติเนี่ยเพื่อนๆอยากเข้าสังกัดที่หนึ่ง สังกัดที่หนึ่งคนชื่อเอเขาก็เป็นเป็นเอเจนซี่เขามีหน้าที่ดูแลเราอ่ะมันเปรียบเสมือนสมมติเออเพื่อนๆรู้จักอ้ำไหมคะอ้ำพัชราภานั่นน่ะเขาก็มีคนดูแลนั่นแหละเขาก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กันไปประมาณนั้นน่ะแต่เราต้องไปคิดเอาเองนะต้องไปคิดเอาเอง
เพื่อนๆโอ้ยครูเริ่มเบลอๆแล้วเนี่ย หลับในแล้วมั้งครูใจเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะมีสังกัดหรือไม่มีสังกัดต้องตัดสินใจเองนะ ว่าเราอยากจะอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงไหนสบายใจ เราก็อยู่ แต่ทั้งนี้นั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ แค่เราอยู่ใน TikTok เราก็มีรายได้แล้ว อุ้ยอาจารย์ไข่ขอบคุณมากอาจารย์ไข่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากครูใจอยากแนะนำนะ ไม่ว่าคุณจะทำไลฟ์สดหรือปักตะกร้าหรือไม่ปักตะกร้า สิ่งที่จะทำให้พี่เพื่อนอยู่ยาว คือทำช่องให้มีคุณภาพทำคลิปให้มีคุณภาพ แล้วมันจะอยู่ยาวครูใจใช้คำว่าอยู่ยาวนะ ไม่ได้อยู่สั้นๆ คือบางคนเนี่ยนะคะ บางคนนะคะ ชอบเขาเรียกอะไรชอบฉาบฉวยขออภัยค่ะ ที ซี เอ็น ต่างจาก เอ็ม ซี เอ็น ยังไง ที ซี เอ็น ต่างจากพี่ชิวๆไปหลับที่ไหนมาอ่ะ ที ซี เอ็น ก็คือสังกัดที่ทำเกี่ยวกับไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดที่ไม่มีสินค้าที่เมื่อวานที่เมื่อวานเอ่อครูใจแบ่งปันไงว่าเราไลฟ์สดเนี่ยเราอาจจะไลฟ์สดจากที่อาชีพของเรา เช่นเราขายหมูปิ้ง เช่นเราร้อยมาลัยอย่างเงี้ยหรือเราอยู่ต่างจังหวัดใช่เราปลูกผลไม้เราปลูกผักปลูกหญ้าหรือเราอาจจะร้องเพลงหรือเปิดเพลงพวกนี้เขาเรียกว่าไลฟ์สดไลฟ์สดที่ไม่มีสินค้าหรือเรียกว่า TikTok Live นะคะสังกัดใน TikTok เขาก็จะมาดูแลเรานะคะถ้าเราเข้าสังกัดนะคะส่วน เอ็ม ซี เอ็น ก็คือเป็นสังกัดที่เขาดูแลเราเกี่ยวกับการทำคลิปเกี่ยวกับการปักตะกร้าแบบก็เหมือนการทำงานประจำบริษัทต้องทำเป็นกิจวัตรไม่มีความเป็นอิสระเออก็ก็แล้วแต่แล้วแต่เราแล้วแต่เราเราชอบก็ทำไม่ชอบไม่ว่าจะอยู่ไหนอ่ะอันดับแรกเราอยู่ที่วินัยตัวเองอยู่ที่ตัวเองตัวเองอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราตัดสินใจเองอันนี้ครูใจไม่ไม่ไม่ชี้แนะชี้นำเอาเป็นว่าเราขึ้นอยู่กับตัวเราอ่ะตัวเราอ่ะตัวเราชอบแบบไหนนะคะเพราะว่าแต่ละคนนะคะบางคนเนี่ยเราแนะนำไปพอไม่ดีเราก็โดนหรือดีเราก็รอดนะคะเหมือนผัวเมียข้างบ้านอ่ะถ้าเกิดเขาทะเลาะกันอ่ะนะคะแล้วแต่เราแต่ทั้งนี้นั้นเราควรจะนะคะทำช่องทำช่องนะใช่ใช่ทำสิ่งทั้งนี้นั้นให้ขึ้นอยู่กับเราต้องทำช่องให้ตรงหมวดหมู่นะคะครูใจขอบอกนะถ้าใครอยากจะอยู่ในโลกออนไลน์ระยะยาวควรจะทำช่องให้มีคุณภาพครูใจใช้คำว่าคุณภาพเลยนะเพราะอะไรบางคนทำด้วยตัวเองดีที่สุดอ่ะบางคน บางคนน่ะนะคะทำคลิปเพื่อแค่ว่าเออเขาเรียกอะไรอะทำไปอย่างนั้นอะอยากได้อุ้ยขอบคุณค่ะอยากได้ค่าคอมแล้วก็มาเริ่มทำใหม่นะคะมันขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าเราทำช่องแบบถาวรน่ะถาวรครูใจใช้คำว่าถาวรนะถ้าเราทำช่องแบบถาวรคำว่าถาวรคือไม่ผิดกฎไม่ละเมิดเราสามารถอยู่บนโลก TikTok ยาวแต่บางคนถ้าทำช่องแล้วละเมิดไม่ว่าคุณจะไลฟ์สดหรือว่าไลฟ์ปักตะกร้าตอนนี้มีการโดนย้อนหลังกันเยอะมากย้อนหลังรู้จักคำว่าย้อนหลังย้อนมองดูข้างหลังอะว่าคลิปที่คุณทำไปอ่ะมันมีคุณภาพหรือเปล่าเพราะตอนนี้ TikTok เขาต้องการเออเขาเรียกอะไรอะกวาดกวาดอะคนที่ละเมิดกฎน่ะระวังนะเพื่อนๆเราอาจจะโดนย้อนหลังก็ได้ใครจะไปรู้เพราะนั้นโอ้โหวันนี้ครูใจได้แค่ สี่สิบเอ็ด เค เองเหรอการเชื่อมต่ออาจมีเพื่อนๆเน็ตครูใจรู้สึกเน็ตมีปัญหาจริงด้วยมันวูบวูบแหละแอบไปทักในคลิปมาอ่ะโอเคนะทีนี้พี่ๆเพื่อนการที่เรานะคะจะอยู่บนโลกออนไลน์ครูใจบอกนะตอนนี้ฮิตมากเลยอะไรอะสังกัดดูแลยังไงคะครูเขียนบทไลฟ์ให้หรือดูแลเราผิดแล้วสังกัดเคลียร์ให้อันนี้อันนี้ครูใจขอตอบเป็นกลางนะขอตอบเป็นกลางๆก็คือมันขึ้นอยู่กับว่ามันเหมือนบริษัทน่ะมันเปรียบเสมือนบริษัทคือถ้าบริษัทไหนดูแลเราดีเราก็อยากอยู่ถูกไหมแต่ถ้าบริษัทไหนดูแลเราไม่ work อย่างเงี้ยเราเราก็ไม่อยากอยู่มันขึ้นอยู่กับเราอะตัวเราอะตัวเราอะถ้าตัวเราอะโอเคกับสังกัดนะคะแล้วก็สังกัดไม่เอาเปรียบเรานะครูใจใช้คำนี้นะถ้าสังกัดเอาเปรียบเราอะนะคะมันก็ไม่ไหวแต่ถ้าสังกัดดูแลเรานะคะดูแลเหมือนเรียกเหมือนฝ่ายบริหารบุคคลน่ะคือดูแลเรานะคะดูแลเรา take care เราอบรมให้เรานะคะเอ่อเขาเรียกอะไรทำสคริปต์ให้เราหรือทำฉากให้เรานะคะคือถ้าดูแลเราในทุกๆอย่างนะคะแต่เราต้องลงมือทำนะไม่ใช่สังกัดดูอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่า เราจะขยันแล้วสามารถทำได้หรือไม่ เพราะทุกที่มันมีกฎและมีกติกา แต่ถ้าเราเสียเปรียบ เราก็ไม่เอา หรือสังกัดเสียเปรียบ สังกัดก็ไม่เอา คือต้องมาเจอกันตรงกลาง ต้องมาเจอกันตรงกลางนะคะ แต่ทั้งนี้นั้นขึ้นอยู่กับตัวเอง ตัวเราเองไม่มีใครบังคับเราได้ เพราะ TikTok เขาต้องการให้มันมีบริษัท ช่วยดูแลไงเพราะ TikTok เขาไม่สามารถดูแลได้หมด เพราะฉะนั้นสังกัดน่ะตอนนี้เฉพาะ ที ซี เอ็น ที่ครูใจรู้มาประมาณ ห้าร้อย กว่าบริษัทนะ เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะ
บริษัท ห้าร้อยอะ เยอะนะ
ครูใจนึกว่าหลักสิบห้าร้อยอ่ะ สวัสดีค่ะพี่ยาวห้าร้อยอ่ะ บอกโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเยอะเราก็เลือก เลือกเอาเลือกเอาแล้วแต่เราแล้วแต่เรา โอ้เยอะเยอะจริง แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราว่าเราสะดวกอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ มันเยอะครูใจนึกว่ามีแค่หลักสิบไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไงโอ้เก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นห้าร้อยคนอ่ะ มันจะมีทั้งคนที่ active ตัวเองกับไม่ active เพื่อนๆเข้าใจคำว่านี้ active ไหมคือคนขยันก็ทำคนใครใครทำใครได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ มันก็เหมือนกับเราเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อิสระอย่างเงี้ยขยันก็ได้ ไม่ขยันก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เพื่อน เราต้องมีวินัย
เราต้องมีวินัย มีนิสัยที่ขยันอดทนประหยัดมัธยัสถ์
เห็นไง จะเห็นไง แม่แอบดูตอนกลางวันลูกสาวยังไม่อ่านเลย แม่ส่งตั้งแต่เมื่อวานนู่น เออ เที่ยว เที่ยวนี้ช้ามากเลย ใช่ เมื่อวานตอนบ่ายๆอืม แกะแล้วกินแล้วอร่อย <laughs> พอเลย เออ เดี๋ยวนี้มันทำไมมัน แค่นี้เองธรรมดามันแค่ส่งเว้นวันก็ได้แล้ว รถ รถอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเห็น เป็นรถปิกอัพ สิบเอ็ดสิบเอ็ดซื้อของกันเยอะ